ขอพระยาเวห์ทรงให้พระพักตร์ของพระองค์ ทอแสงแก่ท่าน และทรงพระกรุณาท่าน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันยี่สิบสาม สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะคะ เขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้ คือ พระพรจากการยอมจำนน คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ คนที่ยินยอมพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าใช้การเขา พระเจ้าเลือกมารีเป็นมารดาของพระเยซู ไม่ใช่เพราะเธอมีความสามารถ หรือร่ำรวยหรือหน้าตาดี แต่เพราะเธอยอมจำนนต่อพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง เวลาที่ทูตสวรรค์อธิบายแผนการของพระเจ้าที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ มารีได้ตอบสนองอย่างสงบว่า ส่วนมารีจึงทูลว่าดูเถิดข้าพเจ้าเป็นหญิงคนใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้บังเกิดแก่ข้าพเจ้าตามคำของท่านเถิด แล้วทูตสวรรค์นั้นจึงจากเธอไป อยู่ในลูกาบทที่หนึ่งข้อที่สามสิบแปดค่ะ ไม่มีอะไรที่ทรงพลังมากกว่าชีวิตที่ยอมจำนนในพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ในยากอบบทที่สี่ข้อที่เจ็ดกล่าวไว้ว่า เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงยอมน้อมกายต่อพระเจ้า จงต่อสู้กับพญามารและมันจะหนีไปจากท่าน ในหนึ่งโครินธ์บทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด กล่าวไว้ว่า พี่น้องทั้งหลายจงพิจารณาดูว่า พวกท่านที่พระเจ้าได้ทรงเรียกมานั้นเป็นคนพวกไหน มีน้อยคนที่โลกนิยมว่ามีปัญญา มีน้อยคนที่มีอำนาจ มีน้อยคนที่มีตระกูลสูง แต่พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าโง่เขลา เพื่อจะทำให้คนมีปัญญาอับอาย และพระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าอ่อนแอ เพื่อทำให้คนที่แข็งแรงอับอาย พระเจ้าได้ทรงเลือกสิ่งที่โลกถือว่าต่ำต้อย และสิ่งที่ถูกดูหมิ่น ทั้งทรงเลือกสิ่งเหล่านั้นซึ่งยังมิได้เกิดเป็นตัวจริงด้วย เพื่อจะได้ทำลายสิ่งซึ่งเป็นตัวจริงอยู่แล้ว เพื่อมิให้เนื้อหนังใดๆอวดต่อพระพักตร์ของพระองค์ได้ โดยพระองค์ท่านจึงอยู่ในพระเยซูคริสต์ เพราะพระเจ้าทรงตั้งพระองค์ให้เป็นปัญญา ความชอบธรรม การแยกตั้งไว้และการไถ่โทษสำหรับเราทั้งหลาย เพื่อให้เป็นไปตามที่เขียนว่า ให้ผู้โอ้อวดอวดองค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้านะคะใช้คนที่ดูเหมือนไม่มีกำลังและไม่ฉลาด แต่ยอมจำนนต่อพระองค์เพื่อที่จะทำให้คนที่คิดว่าตัวเองฉลาดนั้นอับอาย ดังนั้นนะคะ ให้เรามีชีวิตที่ถ่อมใจ เป็นเหมือนเด็กๆ และยอมจำนนต่อพระองค์ค่ะ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่านคะ เราก็ดำเนินรายการมาถึงช่วงที่เราจะอธิษฐานร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ขอเป็นคนนั้นที่จะพูดกับพระองค์ว่า ขอให้ทุกสิ่งเกิดขึ้นตามน้ำพระทัยของพระองค์ และลูกขอยินยอม ยอมจำนนต่อสิ่งที่พระองค์จะให้เกิดขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังรายการในวันนี้ สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้ว แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน สวัสดีค่ะ